สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง Kabtan Channel นะคะ นี่เลยจ้ะวันนี้มากินข้าวกันเหมือนเดิมนะทุกคน นี่ มีเมนูหลายอย่างนะคะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Kabtan Channel ค่ะวันนี้เราก็มากินนี่เลย แหนมดอนเมืองทอดแหนมหมูนะคะ แล้วก็มีไข่ต้ม แล้วก็มีพริกกระเทียมกินกับแหนมนะคะ ผักลวกก็จะมีนี่ค่ะมะเขือ ข้าวโพดอ่อนแครอทบรอกโคลี ถั่วพู กินกับ แจ่วพริกผงทุกคนแจ่วปลาร้า มาค่ะทุกคนมากินกันเลยนะคะมาเลยค่ะ สวัสดีนะคะมากินข้าวกัน เดี๋ยวเราจะเริ่ม กินแหนม นึกอยากนะทุกคน ไปเดินตลาดแต่ว่าเห็นเขาย่างแหนมเนี่ยก็เลยแบบว่าซื้อมาทอดเองเลย มันมีขายเป็นแพ็คๆข้าวอะ <laughs> ข้าวร้อนนะคะ อืม อืม กระเทียม พริกสด
ไฟแจ่ม
วันนี้เมนูแบบว่า ง่ายๆนี่ทุกคน แครอท แจ่วพริกผงปลาร้าอืม อืมหวาน เข้ากันนะทุกคน อืมอร่อย ใครดูแล้วหิวก็ไปซื้อมาทำได้นะทุกคน แหนมมันมีขายตามร้านอยู่แล้วที่เขาขายพวก ฮอทดอกอะไรเงี้ย ยี่ห้อ แหนมก็เลือกเอาตามที่ชอบทุกคน กินกับผักเยอะๆผักลวกเยอะๆบรอกโคลี กินกับแจ่วปลาร้า หวานมากทุกคนผักสดวันเนี้ย ซื้อมาแพ็คหนึ่งผักรวมชุดผักรวม จะเอามาลวกไว้ให้ลูกชายกิน แต่เราก็กินไปด้วย น่ากินไหมทุกคนวันนี้ ถ้าใครชอบก็ กดไลค์กดแชร์ให้เราเยอะๆนะคะ ใครกินอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่าส่งรูปแชร์กันมาได้นะทุกคนแลกเปลี่ยนกัน อืม กับข้าวสวยร้อนๆนะทุกคน แซ่บหลาย กระเทียม มีไข่ต้มเนี่ยนะทุกคน มันยังร้อนอยู่ ร้อนมาก บอกไม่ได้ ข้าวโพดอ่อน อืม อร่อยทุกคน วันนี้ผักคือหวานมาก มันสดเนาะ มาใหม่ๆ วันนี้ ลูกชายไม่อยู่ ไปโรงเรียน อืม อร่อยมาก ก็เป็นเมนูง่ายๆนะทุกคน เราก็ทำกินกันกับแบบครอบครัวเนาะ แบบ ไม่มีอะไรอลังการแบบ พิเศษ แต่มันก็กินอร่อยนะทุกคน เนี่ยผักก็มีประโยชน์กินเยอะๆ อืม แจ่วปลาร้าทำง่ายมาก อืม หวานมาก อร่อย วันนี้เราจะ ตักข้าวอีกจานนึงนะทุกคน <laughs> อืม แหนมมันก็มีทั้งแหนมหมูแหนมปลานะทุกคนแหนมปลาก็อร่อย แหนมปลามันก็จะออก เปรี้ยวกว่านี้นิดนึงเนาะ แต่ก็อร่อยเหมือนกันทุกคน
เดี๋ยวต้องซื้อไว้
อืม
แช่ตู้ฮอทดอกอะไร
เพราะว่ามันมันง่ายทุกคน
ไก่ก็แช่ได้
อืม
อาทิตย์หนึ่งซื้อที
มันง่าย มันทำกินง่ายคือแบบเขาสำเร็จมาแล้วเราก็ แกะทอดได้เลย กินกับข้าวสวยร้อนๆผักเยอะๆนี่ทุกคนคือแบบ อร่อยเนาะแค่นี้แหละ ได้ค่ะผักดู ผักก็เยอะ แค่นี้ทุกคน กินแบบ ไม่ต้องหรูหราอลังการ อร่อยมาก ผักก็หวานหวาน อร่อย อร่อย บ้านใครลูกไม่ค่อยกินผักเนี่ยก็ลวกแบบให้มันนิ่มๆหน่อย ให้เขากินคู่กับเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยทุกคน
นั่นนะ
โอเคแล้วมั้ง ค่ะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้เมนูอาหารในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Kabtan Channel กันไปเยอะๆนะคะ หวังว่าเมนูบ้านๆของเราเนี่ยจะถูกใจทุกคนแล้วก็ทุกคนไปทำกินตามได้แล้วก็ อร่อยไปกับเรานะคะสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีจ้าบ๊ายบาย นี่นะคะทุกคน ถ้าใครชอบก็ วันนี้ก็ไปซื้อมาทำแบบเราได้ง่ายๆทุกคน นี่ แจ่วปลาร้านะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะไปกินกันแล้วอ้าวคุณแม่